สวัสดีครับผม สวัสดี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับผม เอาคลิปนี้นะครับผม จะพาพี่น้องทุกท่านนะครับมาทำการปรับปรุงแก้ไขนะครับ พื้นที่น้อยๆนะครับ ให้มี พื้นที่วางพื้นที่ กว้างขึ้นนะครับ กว้างขึ้นนะครับผม นี่มาดูนี่คือภาพเดิมนะครับ เดิมๆ ก่อนการปรับปรุงนะครับผม อันนี้ก็คือชั้น วางนะครับ พวกถ้วยชามนะครับผม อุปกรณ์ ทำกับข้าวนะครับ ในห้องครัวนะครับผม ห้องครัวห้อง เราสามารถปรับปรุงได้นะครับ ในห้อง เล็กๆนะครับผม ว่าจะเป็นบ้านเช่านะครับทำได้นะครับผมที่ ห้องไม่ใหญ่นะครับผม อันนี้ก็เป็นห้องเช่าของผมเองนะครับผม เป็นห้องเช่านะครับผม ห้องเช่าห้องพักนั่นแหละครับผม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆนะครับ มาปรับปรุงด้วยกันนะครับผม เอา เอาที่ใกล้ตัวเราก่อนนะครับ ก็คือ ห้องครัวนะครับเนาะ ห้องครัว อ่า ตอนนี้ ชั้นวาง นะครับ พวกถ้วยชามนี้นะครับ จะวางลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปปรับปรุงด้วยกันครับผม ไปไปทำด้วยกันครับผม เราก็ทำการย้าย ชั้นนะครับ ใส่ วางภาชนะ พวกถ้วยชามแล้วนะครับไปติดที่ผนังนะครับผม นี่แหละครับผม เราทำการปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่จะมีพื้นที่ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้จะไม่จะไม่ จะไม่ว่างนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับ ก็มีพื้นที่นะครับที่จะวางถ้วยวางชามได้แล้วนะครับ เพียงแค่ว่าเราเราย้ายนะครับย้ายไอ้ชั้น วาง ของนี่แหละครับผมไปติดกับผนังนะครับผมเราก็จะ มีพื้นพื้นที่นะครับ ให้ใช้สอยได้นะครับผมนี่สำหรับห้องเล็กๆนะครับ ห้องเล็กๆห้องเช่าก็ได้นะครับผม ห้องเช่าเราก็ทำการน็อตอ่าทำการยึดนะครับ นี่แหละครับนึดยึดน็อตยึด ให้เรียบร้อยนะครับให้แข็งแรงนะครับผม ก็สามารถวาง ถ้วยชามได้นะครับผม นี่คือการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆนะครับเทคนิค การปรับปรุงแก้ไขนะครับ ในพื้นที่ใช้สอยนะครับให้มีพื้นที่กว้างขึ้น แล้วก็ สะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมในห้องเช่าเล็กๆ หรือไม่ก็ห้องห้องห้องเราก็ได้นะครับ ห้องครัวเล็กๆนะครับผมไม่ใหญ่นะครับ หลังจากที่เราย้าย นะครับย้าย ชั้น วางถ้วยชามนะครับไปติดที่ผนังแล้วนะครับผม ก็จะเห็นว่านะครับ ตรงข้างหน้านี้นะครับจะมีพื้นที่นะครับพื้นที่ ให้เรา ใช้สอยมาก มากขึ้นนะครับมากขึ้นเลยนะครับผม แล้วข้างล่างนี้นะครับก็สามารถวาง ของได้วางถ้วยวางอะไรได้อีกนะครับผม นะครับมีพื้นที่นะครับ ปรับปรุงแก้ไขสำหรับพื้นที่เล็กๆนะครับผมแล้วก็ ทำให้สะดวก นะครับสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยนะครับผม ให้น้องๆนะครับแล้วก็ เพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอานะครับ ไปปรับปรุงดูนะครับผมสำหรับห้อง ที่มีการ พื้นที่น้อยๆนะครับพื้นที่ใช้สอยน้อยๆนะครับลองปรับปรุงดูนะครับ เผื่อจะได้พื้นที่อ่าเผื่อจะได้พื้นที่กว้างๆขึ้นนะครับผม นี่แหละครับผม แนะนำวิธีการปรับปรุงนะครับแก้ไขนิดๆหน่อยๆนะครับผม มาแบ่งปันกันนะครับผมเพื่อ จะมันจะสะดวกสบายขึ้นนะครับในการทำงานของเราหรือในการทำครัวของเรานะครับผม เอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมเอาไว้คลิปหน้า พบกันใหม่ครับผม อาจจะ พูดผิดพลาดบ้างก็อย่าว่ากันนะครับผมเพราะว่าพูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม